สวัสดีนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็มสีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะเพื่อนๆวันนี้เอ็มจะพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวงานอาบน้ำแร่แลระนองนะคะ และงานกาชาดพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะเพื่อนๆเป็นงานประจำปีของจังหวัดระนองนะคะ อาบน้ำแร่แลระนองค่ะทุกคนค่ะ พามาดูงานแล้วก็ดูบรรยากาศในงานกันนะคะ ทุกคนว่ามีของหลากหลายแล้วก็สนุกสนานครื้นเครงเฮฮามากๆ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆ ถ้าคนไหนดูคลิปเอ็มตอนจบเพื่อนๆจะชอบมากๆ คลิปสุดท้ายอะค่ะทุกคนค่ะ เป็นคลิปน่ารักมากๆ เป็นคลิปที่แบบว่าน้องๆตำรวจ น้องๆตำรวจนักเรียนที่เขาจบกันมาใหม่ๆ แล้วก็พี่ๆที่เขาทำงานกันมาก่อนแล้วนะคะ เขาจะมาเปิดไอ้นี่เปิดบูธเป็นตำรวจน้อยตกน้ำทุกคนเป็นอะไรที่สนุกสนานแล้วก็ entertain เก่งมากๆ เอ็มก็ไปเคลิ้มสักพักหนึ่งเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะได้ยินเสียงกรี๊ดเอ็มแน่ <laughs> เวลาถูกใจอะไรแล้วก็จะกรี๊ดค่ะทุกคนไม่เก็บนะคะ เอ็มเป็นคนที่ถูกใจยากนะทุกคนแต่ถ้าถูกใจนี่คือกรี๊ดไม่หยุดค่ะ โอเค จบและเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยเมาส์กันด้านหลังมาเรื่องเที่ยวงานนี้กันก่อนค่ะทุกคนค่ะ ส่วนมากก็จะมีชาวเพื่อนบ้านเราเยอะกว่าเราอีกนะคะ ทุกคนชาวจังหวัดระนองน้อยไม่เท่าไหร่ เพื่อนบ้านเราก็จะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยู่ติดชายแดน เพื่อนบ้านไทยเมียนมาเนาะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็มาทำงานในบ้านเราเยอะมากทุกคน ซึ่งงานก็จะเต็มไปด้วย เพื่อนๆชาวเพื่อนบ้านเนาะ เราก็เดินดูของกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ยาว 20 กว่านาทีนิดๆนะคะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะที่คลิปยาวเนาะแต่ว่าเอ็มก็ตัดออกไปบ้างแล้วทุกคนแต่มันก็ยังยาวเนาะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆเราเดินดูของกันไปเรื่อยๆนะคะเอ็มปิดเสียงค่ะทุกคนเพราะว่าตอนแรกเอ็มก็ไม่อยากจะปิดเสียงเนาะ แต่ว่าเสียงเพลงทั้งงานเลยทุกคนไม่ว่าเอ็มเดินไปซุ้มไหนซุ้มไหนเขาก็เปิดเพลงของเขาแล้วก็เปิดเพลงนู่นเปิดเพลงนี่ซึ่งมันเดี๋ยวไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เนาะทุกคนเนาะแล้วก็เราเดินดูของสวยๆงามๆของกินเยอะแยะค่ะทุกคนค่ะรองเท้าก็สวยเนาะ มีข้าวเหนียวสองดังข้าวเหนียวอุบค่ะบ้านเอ็มเขาจะเรียกข้าวเหนียวอุบเนาะที่เอ็มผ่านมาเมื่อกี้แหละค่ะเพื่อนๆก็เรียกข้าวเหนียวสองดังเนาะ นี่รองเท้าก็สวยทุกคน คนก็เยอะคึกคืนเอ็มมานี่คืนที่2นะรู้สึกทุกคนเพราะงานเริ่มวันที่3ถึง12มีนา68ค่ะทุกคนค่ะ นี่เราก็เดินดูเรื่อยๆนะเร็วบ้างช้าบ้างก็อย่าว่ากันนะคะเพื่อนๆ เอ็มก็จะได้ไม่ได้เอ็มก็ไม่ได้บอกหมดนะคะทุกคนว่ามีอะไรนี่เอ็มเดินแค่ครึ่งงานนะคะทุกคน คืนนี้เอ็มไปเดินครึ่งงานค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวค่อยไป EP 2นะคะ เอา EP 1ก่อนค่ะทุกคนค่ะเดินครึ่งงานก่อนค่ะไม่ไหวค่ะเดินทั้งงานปวดขา แล้วเดี๋ยวคืนนี้เป็นคืนที่2เอ็มก็จะไปจอดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะเดินมาอีกครึ่งหนึ่งให้ balance กันจบงานนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะมี EP 1 EP 2นะคะเพื่อนๆค่ะอย่าเบื่อกันเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเราก็เดินดูของกันไปเรื่อยๆเนาะช้าบ้างเร็วบ้างนะคะเพื่อนๆอย่าว่าอะไรกันเด้อช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ ของกินก็หลากหลายค่ะเพื่อนๆค่ะมีเยอะแยะไปเสียหมดเนาะให้ภาพมันเล่าเรื่องเนาะนี่ มีหมดแหละทุกคนหมูปิ้งหมูย่างน้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบ พวกอาหารของกินพื้นบ้านพื้นเมืองโอ้ยจิปาถะทุกคนเอ้ยของกินของใช้ในครัวของ เสริมสวยของใช้ชีวิตประจำวันมีทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ แต่เอ็มก็ไม่ได้อะไรกลับบ้านหรอกนะทุกคนเอ็มมาเดินเพราะเอ็มไม่ชอบถือ <laughs> เห็นทุกคนเยอะมากคนเยอะจริงๆ ทุกคนกันเยอะจริงๆค่ะนี่มาในซุ้มที่เป็นขายของแบบพื้นเมืองนะคะทุกคนขายของแบบพื้นเมืองเนาะ เอ็มก็ไม่ได้จอดแวะนานนะเกรงใจเพราะบางร้านก็มีคนลูกค้าเขาซื้อเยอะเราก็ไปจอดเขาก็ อันนี้เนี่ยโอ้ยขายดีเหลือเกินทุกคนเอ้ยเนี่ย เป็นไงทุกคน มีหมดจะเอาอะไรอยากกินอะไรไปเลยไปหาในงาน ให้มีเงินเท่านั้นเงินนะมีไหม <laughs> ใช่ไหมเพื่อนๆ ประจวบก็เห็นไม้กวาดเขาไม่ได้เรียกเหมือนบ้านเราไม้กวาดนะไม้ฟาดไม้ฟาด <laughs> ไม้ฟาดไม้ฟาดเนี่ยเป็นไงทุกคนนี่มีหมดข้าวตรงข้าวตังข้าวเต็นโอ้ยสารพัดที่จะกินทุกคนเอ้ย เดินกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนของก็จะมีทั้งราคาแรงและก็ไม่แรงนะคละเคล้ากันไปเนาะเพื่อนๆเนาะ คละเคล้ากันไปเราก็ว่ามันไม่ได้เพราะว่าของเดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นทั้งนั้นแหละทุกคนไม่ว่าซื้อแป้งซื้อน้ำมันซื้อกะทิ อะไรมันก็ขึ้นไปเสียหมดเราก็ว่าแม่ค้าไม่ได้เนาะทุกคนเนาะของมันแพงอ่ะ ยังไงทุกคนเอ็มก็พาไปดูเรื่อยๆทุกคนนี่เป็นไงสวยไหมทุกคน บางทีก็ไม่อยากถ่ายติดหน้าคนเยอะๆนะเกรงใจเขาทุกคนนะบางทีเอ็มก็จะไม่ให้แบบว่ากล้องซูมไปเยอะเกินอะไรแบบนี้ ตรงไหนที่ไม่มีคนเราก็ซูมได้เนาะ ตอนแรกเอ็มว่าจะไปตอนวันเปิดงานทุกคนเพราะว่าเขาจะรวมหลายจังไม่ใช่หลายจังหวัดพูดผิดหลายอำเภอมารวมกันเนาะเป็นขบวนที่สวยแต่เอ็มไปสู้ไม่ไหวเพราะว่าอากาศมันร้อน ร้อนมากทุกคนตอนนี้ เอ็มยังไม่ได้ไปซุ้มที่ ของงานกาชาดที่ว่าเขาตักรางวัลกันนะทุกคนนะ มาสิ้นสุดแค่ซุ้มของน้องๆตำรวจ <laughs> นี่ตามหลังผู้บ่าวไปทุกคนตามหลังผู้บ่าวหล่อๆหน้าตาละอ่อนไปค่ะทุกคนค่ะไปจนถึงซุ้มไปเลยค่ะ โอ้ย มองเพลินหูนี่ทุกคนรถสองแถวประจำเมืองระนองนะคะทุกคนนี่ไฮไลท์ของงานสวยไหมประดับประดาด้วยดอกไม้สวยงามค่ะทุกคนค่ะ ประดับประดาด้วยดอกไม้สวยงามไปหมดเลย นี่น้องๆ ซุ้มของไอ้นี่พวกที่ว่าขายพวกอะไรนะ พวกเกษตรเนาะ นี่แหละทุกคนเอ็มก็พาทุกคนเดินไปดูเรื่อยๆนะอาจจะไม่ได้ซูมนะทุกคนนะเพราะบางทีเดี๋ยวไปติดหน้าเขาเราก็เกรงใจอะไรแบบนี้ เราก็เดินดูภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันว่าสวยงามรักนะระนองนี่ทำได้สวยนะเพื่อนๆเป็นไง เป็นไงคะ ดูไฟก็สวยประดับประดาได้สวยแหละทุกคนเอ้ย ว่ากันไปเนาะดูกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเป็นงานประจำปีเนาะ เป็นไงซุ้มนี้ก็สวย นี่อาบน้ำแร่เลระนองนี่ ทำออกมาแต่ละซุ้มนะทุกคนเอ้ยสวยงาม แล้วก็มีการประกวดไอ้นี่ด้วยนะคะทุกคน ประกวดอุทยานเนาะประกวดอุทยานว่าอุทยานที่เขาทำมาสวยไหมอะไรแบบนี้ทุกคน นี่เป็นไงเป็นไงสำนักงานการท่องเที่ยวนี่ทุกคนน่ารักไหม นี่สำนักงานการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดระนอง หาดทรายเข้าเข้ากับต้นพร้าวที่ชายเล ที่เราเคยนอนไกวเปล แค่ริมเลน้ำใสใส เสียงคลื่นมันซาดฟังแล้วชาดวังวัดใจ <laughs> พอแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะร้องได้แค่นี้ เห็นหาดทรายไงก็เลยร้องเพลงทุกคน <laughs> นี่ทุกคน นี่เป็นไงสาวน้อยตกน้ำอันนี้ตำรวจน้อยตกน้ำค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ๊ยหัวเราะน่าเกลียดมาก ซุ้มนี้ทำให้เอ็มยืนอยู่นานมากใครผ่านไปผ่านมาอยู่ซุ้มนี้นานมากโอ้ยผู้บ่าวละอ่อนละอ่อนเด้อ หาย ล่อนี่ เห็นไหม ล่ออีตายนี่ <laughs> โอ้ย นอกประเด็นอยู่เรื่อยนะทุกคนเนาะ เป็นไงเป็นไงแล้วก็คนที่เขาพากอะไรเขาก็โอ้ย entertain เก่งนี่ผู้บ่าวเป็นไงทุกคน ปลาหล่นปลาหล่นค่ะแม่นเหลือเกินสาวๆ <laughs> ไอเราก็เป็นกองเชียร์ที่ดีเนาะกรี๊ดเลยกรี๊ดข้างๆกันไปเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ตูมตูมนี้ปาด โอ้ย เป็นไงอยู่ซุ้มนี้ทุกคนสบายใจมิจ้า แต่เราเข้าไปเป็นสาวน้อยตกน้ำได้นะคะ เราให้เขาก็ให้เรามีส่วนร่วมนะ เพราะเนี่ยมีอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะเขาให้เพื่อนเขาเข้าไปได้ไหมเขาบอกว่าได้ โอ้ยเขาเหมากันไปเลยค่ะปลาลงปั้งปั้งเหมือนโกรธแค้นเพื่อนมานาน <laughs> เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดทุกคนโห ปลาหล่นปลาหล่นเลยอะทุกคน โคตรฮาเลยอะ ตายแล้วเอ็มใช้คำนี้ไม่รู้ผิดหรือเปล่า <laughs> อ๋อไม่ผิดหรอกเนาะ ชุ่มกระชวยไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วนะเพื่อนๆเนาะ นี่เป็นอุทยานน้ำตกหงาวนะคะ ทุกคนนี่อุทยานน้ำตกหงาวก็จะมีน้องๆขึ้นไปเซลฟี่กันทุกคนเขามีการประกวดนะคะ เมื่อปีที่แล้วรู้สึกจะเป็นของอำเภอกะบุรี อุทยานอำเภอกะบุรีได้เนาะอันนี้ก็รู้สึกจะเป็นน้ำพุร้อนหาดยายหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคน เขาก็จะรวมของดีของการท่องเที่ยวของจังหวัดระนองนะคะ ทุกคนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วเดี๋ยวทุกคนจะต้องอลังการกับปูค่ะ ทุกคนปูเจ้าฟ้าแล้วก็แม่หอบแม่หอบก็อยู่ลักษณะคล้ายกุ้งกับคล้ายกั้งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูเนาะตัวแดงๆเดี๋ยวเอ็มก็จะมาเล่าว่า แม่หอบเป็นสัตว์พื้นเมืองป่าชายเลนจังหวัดระนองเป็นสัตว์แบบไหนอะไรนะคะ ทุกคนนี่ เป็นไงคะนี่มีน้องโกงน้องกวางน้อง งัวปงงัวป่ามากินน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนนี่เห็นไหมเขาจำลองขึ้นมาได้สวยอะ แต่ละปีนี่ทำไม่แผ่วเลยนะคะ ทุกคน ความคิดสร้างสรรค์ดีมาก ทุกคนนี่นี่นี่น้ำตก น้ำตกงาวทุกคน เป็นไงเป็นไง นี่ไม่แผ่วกันไปเลยทุกคน แต่ละอุทยานนะคะ ทุกคนทำแข่งกันขึ้นมานะ สวยงาม อันนี้ปูเจ้าฟ้าของจังหวัดระนองนะคะ ทุกคน สัญลักษณ์ปูเจ้าฟ้าที่น้ำตกหงาวจังหวัดระนองนะคะ เดี๋ยวเอ็มก็จะพาทุกคนไปดูปูดูกุ้ง เอ้ยไม่ใช่ดูกุ้ง พูดผิด แม่หอบแม่หอบ นี่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีค่ะ ทุกคนค่ะ อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีเพื่อนมีน้องๆ เมียนมงเมียนมาอะไรเขาก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ทุกคนเราก็เอ้ย ตอนแรกนะเรายืนถ่ายนะ แต่เขาไม่สนนะทุกคนเขาไม่สนใจเรานะ ให้เรายืนถ่ายยังไงเขาไม่สนถ้าเขาจะถ่ายอยู่เขาเข้าไปเลยนะเขาไม่สนใจนะว่าเราถ่ายอยู่ <laughs> สุดยอดเลย คือฉันจะถ่ายอ่ะ นี่ไงยินดีต้อนรับสู่บ่อน้ำร้อนหาดใหญ่ค่ะทุกคนค่ะบ่อน้ำร้อนหาดใหญ่เนาะ อยู่ที่อำเภอละอุ่นค่ะอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนะคะ ระนองก็จะมีน้ำตก บ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินพุหลุมพี พรรังหาดยาย รู้สึกจะมีสี่บ่อสี่แห่งนะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถ้าเอ็มพูดผิดพูดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน เอ็มก็เป็นคนที่เล่าเรื่องประวัติไม่ค่อยจะเก่งเนาะ นี่คืออะไรนะอ๋อนี่จุดชมวิวเขาคอม้าจุดชมวิวเขาคอม้านี่เอ็มไปนานแล้วทุกคนเดี๋ยวสักวันหนึ่งเอ็มต้องพาเพื่อนๆไปเนาะเพราะตอนนั้นที่ไปอ่ะเอ็มยังไม่ได้ทำช่อง YouTube สวยมากๆทุกคนอันนี้ป่าชายเลน มรดกเราสู่มรดกโลกที่เอ็มไปวันก่อนทุกคนเป็นหมู่เกาะ3เกาะนะที่เอ็มลงคลิปไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วอะค่ะทุกคนอันนี้เนาะ สวยงามนี่ทุกคนเอ็มพาทุกคนมาดูปูเจ้าฟ้านะคะปูเจ้าฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดระนองนะคะทุกคนนะคะเป็นสัตว์ แล้วก็เดี๋ยวเอ็มจะให้ทุกคนดูแม่หอบนะแม่หอบลักษณะเขาก็คล้ายกุ้งคล้ายกั้งนะคะทุกคน เดี๋ยวเอ็มจะมาเล่าประวัติแม่หอบนะคะอาจจะเล่าไม่จบนะอาจจะรู้ได้ไม่เยอะจำได้เล็กๆน้อยๆทุกคนปูสวยมากทุกคนค่ะปูสวยมาก สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ดูทุกคนเงาแวววับเลยเขาทำได้สวยเหมือนนี่ทุกคนนี่คือแม่หอบนะคะแม่หอบนี่เป็นสัตว์พื้นเมืองป่าชายเลนจังหวัดระนองนะคะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็มีลำตัวคล้ายกุ้งผสมปูนะคะทุกคนผสมปูมีหางคล้ายแมงป่องอาศัยอยู่ในจอมปลวกพื้นที่ป่าชายเลนของจังหวัดระนองนะคะนี่คือแม่หอบนะคะทุกคน นี่คือแม่หอบนะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศป่าชายเลนนะคะลักษณะหัวเหมือนกุ้งมีขนาดใหญ่ลำตัว เขาจะแข็งเข้มแดงพวกนี้นะคะทุกคนโอเค เป็นไงคะทุกคนนี่คือประวัติของแม่หอบนะคะ ซึ่งเอ็มก็ไม่แน่ใจว่า เหมือนมีคนเคยพูดว่าแม่หอบเนี่ย อะไรนะมีท้องขนาดเล็กยาวเรียวไม่มีแผนหางขนาดความยาวก็ประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะคะทุกคน ก็นี่แหละค่ะเป็นความสำคัญนั่นของระบบนิเวศของ ป่าชายเลนเนาะค่ะทุกคนแม่หอบ เป็นความสำคัญของป่าชายเลนเลยนะคะ เราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนดูกันไปเรื่อยๆเนาะ เป็นไงทุกคนสวยเนาะนี่ ซึ่งในประเทศไทยนะคะทุกคน โดยเฉพาะป่าชายเลนทางภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งทะเลอันดามันจะพบแม่หอบนะคะทุกคนนะ แต่เอ็มก็ยังไม่เคยเจอนะคะทุกคนเอ็มยังไม่เคยเจอแบบเป็นๆเนาะ นี่เป็นไงคะทุกคนสวยไหม สวยเนาะทุกคนแต่ละปีเขาทำสวยอะที่เอ็มทำช่องมาก็2 ปี 3 ปีได้แล้วเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าแต่ละปีที่เอ็มไปถ่ายงานแร่นองก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆมีความแตกต่างกันไปเนาะ ส่วนมากจอมปลวกของแม่หอบเนี่ยหาดูได้ยากแล้วนะคะทุกคนส่วนมากจะอยู่ที่ปากแม่น้ำระนองมากกว่าชายเลนปากน้ำระนองอยู่ตามป่าชายเลนปากน้ำระนองนะคะทุกคนแต่ก็หาดูยากแล้วเนาะนี่น้องปลาโลมาสีชมพูทุกคน ปีนี้ใคร ป่าชายเลนไหนจะได้เนาะ ทำได้สวยทุกคนปีนี้สวยมากยอมรับปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วอีกนะปีที่แล้วว่าสวยแล้วนะคะทุกคนปีนี้สวยกว่าอีก อลังการค่ะทุกคนค่ะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องเนาะ ทุกคนดูสิ นี่อุทยานแหลมสนระนองนะคะทุกคนหรือหาดบางเบนจ้า นี่ มีให้เที่ยวเยอะทุกคนป่าชายเลนที่สวยงามนะคะทุกคนมีให้เที่ยวเยอะเนาะ พูดถึงระนองเมืองเล็กๆเนาะแต่สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะนะทุกคน ส่วนมากที่เอ็มไปก็ไม่ได้ไกลจากบ้าน <laughs> อันนี้ก็มาโซนของกินนะคะทุกคนเป็นของพื้นเมืองของท้องถิ่นของจังหวัดระนองนะคะทุกคนเป็นตลาดย้อนยุคนะคะ เอ็มก็เข้าไปถ่ายเล็กๆน้อยๆไม่ได้ถ่ายเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคนมันแน่นเนาะ คนแน่นมากเขามาหาของกินอะไรกันทุกคนยามค่ำคืนเนาะ ก็ว่ากันไปสองแถวก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดระนองเนาะนี่อะไรเนาะโซนนี้อ๋อโซนหัตถกา อะไรนะวัฒนธรรมเอาคุณธรรมอ๋อ น่ารักมากทุกคนอุ้ยน้องหมูเด้งหรือเปล่าเนี่ยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง <laughs> ลานวัฒนธรรมนะคะทุกคน นี่มาดูสัญลักษณ์ ผ้าปาเต๊ะป้าป่าย่าหยาของจังหวัดระนองกันนะคะทุกคนสวยงามค่ะ สวยงาม ไฟก็สวยอะไรก็สวยนะทุกคนนะประดับประดาลานวัฒนธรรมสร้างสุขจ้ะทุกคนอันนี้ นี่เป็นชุด เอกลักษณ์ของภาคใต้ระนองนะคะทุกคน ชื่ออะไรนะชุดอะไรนะ ป้าป่ายายาเป็นไงคะทุกคนสวยนะพูดถึงนะ ว่ากันไปนะคะทุกคนดูกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ดูกันไปเรื่อยๆชมกันไปเรื่อยๆนะคะให้ภาพเขาเล่าเรื่องไปบ้างเอ็มก็หยุดภาคไปบ้างนะคะทุกคน ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปทำ EP 2นะคะทุกคนเพราะว่าเอ็มไปได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> มีต่อคืนนี้แต่เอ็มไปคนเดียวนะคะทุกคนไปคนเดียวแล้วเราจะได้คลิปกลับเราจะไม่แบบนะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่อารมณ์เสียกับเรา เดี๋ยวเราก็ค่อยไปกับเพื่อนนะทุกคนแต่คือ2คืนนี้ไปคนเดียวก่อน ไปทำคลิปก่อน เดี๋ยวคืนนี้จะไปดูโซนพวกของเล่นพวกชิงช้าพวกเรือไวกิ้งอะไรด้วยทุกคนค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ ไปค่ะเดินดูไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้เดินออกกันไปแล้วก็เดี๋ยวตบท้ายที่น้องๆตกน้ำจ้า <laughs> น้องๆตำรวจน้อยตกน้ำ เอ็มก็ไม่ได้เน้นเฉพาะของกินนะคะทุกคนให้ดูหลากหลายเนาะให้ดูงานดูอะไรก็ว่ากันไปเนาะ นี่ เอ็มก็ได้ซาลาเปากลับบ้านแค่4 ลูกแค่นั้นเลยค่ะทุกคนค่ะนอกนั้นไม่ได้อะไรเลยค่ะ ซื้อซาลาเปาไว้กินช่วงเช้าเนาะ ไส้ถั่วดำไส้สังขยาหมั่นโถไส้หมูก็ว่ากันไปค่ะทุกคนค่ะสีเหลืองๆก็เป็นฟักทองนะคะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเพราะว่าเอ็มทำทุกอย่างอยู่ในช่องเดียวกันเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ bye bye สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฟัง น้องๆที่เป็นตำรวจนะคะทุกคนตำรวจน้อยตกน้ำนะคะทุกคน ให้ภาพเล่าเรื่องเลยนะเอ็มก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะขอปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวดูคลิปยาวให้จบเลยนะคะทุกคนค่ะไปฟังเสียงกรี๊ดสนุกสนานกันไปนะคะทุกคนโอเคนะคะคลิปนี้ bye bye สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ
เอาเล็ง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณโอ้โหมาแม่นมากมาแม่นมาก
อยากลองดูว่าหล่นไม่หล่นและแล้วก็หล่นจนได้ ยังมีเวลาอยู่ครับลูกบอลยังรออยู่หลายตะกร้าลองดูครับลองดูว่าเขาปากันเองปาเองมาเอง
ยังติดใจยังติดใจ ติดใจนะครับติดใจเชิญครับสวัสดีครับ
ทุกท่านขอไปทุกท่านรอบนี้คือจัดให้รอบพิเศษเขาบอกว่าเขาจะเหมาปาเพื่อนกันเองเอาให้หล่นให้ได้เราจัดให้เลยครับ
เดี๋ยว เปลี่ยนกันบ้างไหมเอาฝั่งปลาไปนั่งบ้างไหม